แล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะที่กุชชี่บ่
พวก
แม่นบ่
เป็นเขาเขาเห็นกับ โลโก้กุชชี่ก็มีครับเขาผูก
พี่ไผ่สอนสอนพี่ตีเล่น weight หน่อยได้ข่าวพี่ไผ่ฟิตมากเรื่อง weight ฟิตเนส
อันนี้อย่าง
อันนี้อย่างยกอย่างนี่นี่ยกอย่าง
เวทไง
เหรอ
ไงนะเจ๊ใหญ่เหมือนไง
เชิดขึ้นเชิดหน้า
เชิดหน้า
เชิดหน้าแล้วก็จับเบส
อ่าแล้วจับเบสจับยังไงมือทำยังไง
จับอย่างนี้จับอย่างนี้ตอนแรกก็ขึ้นมานี้ก่อน คว่
แล้วก็ยืดอกยืดอกนิดนึงอ่าแล้วเชิดหน้า
ำเดี๋ยวท่านก็
ได้อะไรท่านี้ได้อะไรได้ส่วนไหน
ฮะ
ได้ส่วนไหนส่วนคอ
เอวแต่ตรงนี้ไม่ได้ ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ได้
ได้ส่วนคอกับคิ้วเพราะต้องเลิกขึ้นเออ
ได้บริหารคิวด้วย
จริงๆอ่ะคนที่เต้นหน้าเวทีหมอลำต้องต้องมีนะ
ทำไงหนึ่ง
พอพอไปเต้นนี้ไม่ใช่
เออ
หมอลำหมอลำได้อะไรไหมครับถามได้
เลยไม่เดี๋ยวไม่ถาม
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะที่กุชชี่บ่
พวก
แม่นบ่
เป็นเขาเขาเห็นกับ โลโก้กุชชี่ก็มีครับเขาผูก
พี่ไผ่สอนสอนพี่ตีเล่น weight หน่อยได้ข่าวพี่ไผ่ฟิตมากเรื่อง weight ฟิตเนส
อันนี้อย่าง
อันนี้อย่างยกอย่างนี่นี่ยกอย่าง
เวทไง
เหรอ
ไงนะเจ๊ใหญ่เหมือนไง
เชิดขึ้นเชิดหน้า
เชิดหน้า
เชิดหน้าแล้วก็จับเบส
อ่าแล้วจับเบสจับยังไงมือทำยังไง
จับอย่างนี้จับอย่างนี้ตอนแรกก็ขึ้นมานี้ก่อนคว่
แล้วก็ยืดอกยืดอกนิดนึงอ่าแล้วเชิดหน้า
ำเดี๋ยวท่านก็
ได้อะไรท่านี้ได้อะไรได้ส่วนไหน
ฮะ
ได้ส่วนไหนส่วนคอ
เอวแต่ตรงนี้ไม่ได้ ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ได้
ได้ส่วนคอกับคิ้วเพราะต้องเลิกขึ้นเออ
ได้บริหารคิวด้วย
จริงๆอ่ะคนที่เต้นหน้าเวทีหมอลำต้องต้องมีนะ
ทำไงหนึ่ง
พอพอไปเต้นนี้ไม่ใช่
เออ
หมอลำหมอลำได้อะไรไหมครับถามได้
เลยไม่เดี๋ยวไม่ถาม
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะที่กุชชี่บ่
พวก
แม่นบ่
เป็นเขาเขาเห็นกับ โลโก้กุชชี่ก็มีครับเขาผูก
พี่ไผ่สอนสอนพี่ตีเล่น weight หน่อยได้ข่าวพี่ไผ่ฟิตมากเรื่อง weight ฟิตเนส
อันนี้อย่าง
อันนี้อย่างยกอย่างนี่นี่ยกอย่าง
เวทไง
เหรอ
ไงนะเจ๊ใหญ่เหมือนไง
เชิดขึ้นเชิดหน้า
เชิดหน้า
เชิดหน้าแล้วก็จับเบส
อ่าแล้วจับเบสจับยังไงมือทำยังไง
จับอย่างนี้จับอย่างนี้ตอนแรกก็ขึ้นมานี้ก่อนคว่
แล้วก็ยืดอกยืดอกนิดนึงอ่าแล้วเชิดหน้า
ำเดี๋ยวท่านก็
ได้อะไรท่านี้ได้อะไรได้ส่วนไหน
ฮะ
ได้ส่วนไหนส่วนคอ
เอวแต่ตรงนี้ไม่ได้ ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ได้
ได้ส่วนคอกับคิ้วเพราะต้องเลิกขึ้นเออ
ได้บริหารคิวด้วย
จริงๆอ่ะคนที่เต้นหน้าเวทีหมอลำต้องต้องมีนะ
ทำไงหนึ่ง
พอพอไปเต้นนี้ไม่ใช่
เออ
หมอลำหมอลำได้อะไรไหมครับถามได้
เลยไม่เดี๋ยวไม่ถาม
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะที่กุชชี่บ่
พวก
แม่นบ่
เป็นเขาเขาเห็นกับ โลโก้กุชชี่ก็มีครับเขาผูก
พี่ไผ่สอนสอนพี่ตีเล่น weight หน่อยได้ข่าวพี่ไผ่ฟิตมากเรื่อง weight ฟิตเนส
อันนี้อย่าง
อันนี้อย่างยกอย่างนี่นี่ยกอย่าง
เวทไง
ยังไงนะเจ๊ใหญ่สอนไง
เหรอ
เชิดขึ้นเชิดหน้า
อ่ะเชิดหน้าขึ้น
เชิญนำบ่
เชิดหน้าแล้วก็จับเวท
อ่าแล้วจับเบ็ดจับยังไงเอามือทำยังไง
จับอย่างนี้จับอย่างนี้ตอนแรกต้องขึ้นมาอย่างนี้ก่อน
โอเคครับ
คว่ำ
แล้วก็ยืดอกยืดอกนิดนึงอ่าแล้วเชิดหน้า
เดี๋ยวท่าหนึ่งก็คว่ำ
ได้อะไรท่านี้ได้อะไรได้ส่วนไหน
ฮะ
ได้ส่วนไหนส่วนคอ
เอวคอแต่ตรงนี้ไม่ได้
เออเออ
ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ได้ นี่ตรงนี้ได้อย่างนี้
ได้ส่วนคอกับคิ้วเพราะต้องเวอร์ขึ้นเออ
ได้บริหารคิวด้วย
เออ
จริงๆอ่ะคนที่เต้นหน้าเวทีหมอลำต้องต้องมีนะต้องยก
อ่าทำไงหนึ่ง
เพราะเพราะเป็ดเต้นมีมั้ยสิ
เอออ่ะ
ทำเออ
เออ
หมอลำหมอลำ ได้อะไรไหมครับถามได้
พี่พี่อุ๋มฟิต แต่งเลยเพราะเดี๋ยวไม่ทัน
ได้สาระไหม